ยังอยู่กันแค่ภูเก็ตค่ะเขาได้รวมกันระดมกำลังค่ะค้นหานักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเพราะว่าได้หายสาบสูญไปบริเวณของหาดในทอนอย่างต่อเนื่องนะคะทางเขาเรียกว่าต้องค้นหากันทางบกทางน้ำและก็ทางอากาศแต่ว่าก็ยังไม่พบค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านณรงค์บุญซิ่วกาพร้อมด้วยนายอนุภาพยอดควันยอดระบำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและก็ยังมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะระดมกำลังกันไปลงพื้นที่หาดในทอนหมู่ที่4ตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะติดตามการปฏิบัติงานค้นหานักท่องเที่ยวชาวรัสเซียบอกว่าคนนี้นะอายุ
ครับ
53 ปีและค่ะสูญหายไปตั้งแต่แรกวันที่ 20 ตุลาคมนู้ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการระดมกำลังกันออกค้นหาอย่างต่อเนื่องและก็ได้มีการแบ่งกำลังกันออกค้นหาไม่ไหวเป็นการเดินเท้าตลอดทางหาดเลยยาวไปตามหาดเลยนะและการเดินขึ้นค้นหาตามป่าเข้าในบริเวณของหาดในทอนส่วนทางน้ำค่ะก็ได้มีการนำเรือและก็เจ็ตสกีออกค้นหาในทะเลนอก นอกจากนี้ค่ะยังค้นหากันทางอากาศกันโดยใช้เฮลิคอปเตอร์บินวนรอบนอกและก็จุดใกล้เคียงที่ได้รับแจ้งค่ะแต่ว่าก็ยังไม่พบค่ะบีบอกเกลี้ยงค่ะ
ครับผู้ว่าภูเก็ตเกก็ได้บอกว่าจากการประเมินสถานการณ์คิดว่าน่าจะอยู่ในน้ำนะครับซึ่งจะมีการขยายวงค้นหาเพิ่มขึ้นอีกนะครับขณะเดียวกันทางตำรวจก็ได้มีการประสานพื้นที่ใกล้เคียงช่วยค้นหาอีกทางหนึ่งด้วยเนื่องจากสภาพทะเลมีคลื่นลมแรงอาจจะพัดไปทางอื่นได้โดยจะขยายวงค้นหาเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับนะจนว่าจะเจอนู่นแหละ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมค้นหาทุกๆคนค่ะแล้วก็ยังหวังลึกๆนะว่าขอให้ปลอดภัยค่ะ
โอ้ กำลังใจ